คุณผู้ชมครับสำหรับเหตุการณ์ความคืบหน้าเหตุการณ์ลอบวางระเบิดและวางเพลิงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีทั้งหมด สิบเจ็ด จุดนะครับส่วนในพื้นที่จังหวัดยะลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นทั้งหมด หก จุดในสี่อำเภอนะครับซึ่งในเรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็บอกว่ายังไม่ทิ้งประเด็นใดๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะในการก่อเหตุครั้งนี้คนร้ายมุ่งลงมือในบริเวณปั๊มน้ำมันและก็ร้านสะดวกซื้อซึ่งผิดแผกแตกต่างจากการก่อเหตุครั้งอื่นๆผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาจึงยังมุ่งสงสัยในประเด็นนี้ครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น สิบเจ็ด จุดพร้อมกันในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ็ดรายซึ่งในพื้นที่จังหวัดยะลาก็เกิดทั้งหมด หก จุดในสี่อำเภอนะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน พลตำรวจตรีธินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้เข้าไปดูในแต่ละจุดประเมินความเสียหายซึ่งก็มีทั้งได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดเพลิงไหม้และมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคือที่อำเภอบันนังสตาส่วนความคืบหน้าทางด้านคดีนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ไปไล่ตรวจสอบกล้องและพยานต่างๆนะครับได้ความคืบหน้ามาพอสมควรโดยยังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นๆทิ้งนะครับเพราะว่าโดยเจาะจงที่คนร้ายได้มุ่งเน้นไปที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็มินิบิ๊กซีซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและก็แม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้สั่งการให้ทุกฝ่ายร่วมมือการรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุดเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้ายผู้ลงมือและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับสำหรับกลุ่มคนร้ายนั้นตอนนี้ก็ ขอเวลาพิสูจน์ทราบจากพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นโดยคาดว่าการลงมือในพื้นที่จังหวัดยะลามีผู้ก่อเหตุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนโดยเฉพาะที่จุดเกิดเหตุที่บริเวณร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น บ้านเนียงหมู่ที่สี่ตำบลปอเซ้งมีคนร้ายลงมือถึง ห้าถึงหก คนด้วยกันนะครับส่วนระเบิดที่คนร้ายใช้ก็เป็นระเบิดที่ผูกติดกับวัตถุเพื่อให้ติดไฟง่าย เพื่อที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ทรัพย์สินเสียหายมากกว่าที่จะมุ่งเอาชีวิตนะครับเพราะว่าไม่มีสะเก็ดระเบิด
ความคืบหน้าที่เราได้ไล่กล้องนะครับ แล้วก็ทำการสอบพยานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ก็มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังไม่ได้ตัดประเด็น เรื่องอื่นๆที่ ความเจาะจงของคนร้ายที่มุ่งเน้นลงมาที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือ บิ๊กซีมินินะครับ ซึ่งเรามองว่า ทั้งสามจังหวัดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะมีเหตุจูงใจอย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้เราก็มองในภาพใหญ่ภาพรวม ก็ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านแม่ทัพภาคที่สี่ท่านก็สั่งการให้ทุกฝ่ายร่วมมือกัน แล้วก็ รวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดเพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องครับครับ
ส่วนบรรยากาศในร้านสะดวกซื้อต่างๆในพื้นที่จังหวัดยะลาขณะนี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการคุมเข้มนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีกครับอย่างที่ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาบอกนะครับก็ว่าเพราะว่าในครั้งก่อนๆคนร้ายมุ่งเป้าหมายไปที่ชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่เป็นครับแต่ครั้งนี้คนร้ายมุ่งมาที่ร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณภาพข่าวจากเฮียบุ๋มยะลาและความคืบหน้าเราจะติดตามกันต่อไปครับ